โอ้ย สวัสดีครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย พ่อก็หยาผ้ามาไถมันอีกแล้วครับ ดึงลงซะก่อนมานี่ อีกแปลงหนึ่งนะครับของหลานนี่ <laughs> ผู้เจ้ามันจะอยู่ใส่ของผมมาไกล เอารถไถนาหน่อยเอาล่ะครับ คือเก่าชุดเดิม นี่เลยครับ ง่อยกอดปอดกอดปอดไปนี่ละ ประยุกต์ใส่เอาพี่น้องเอ้ย หาเก็บเศษเล็กเศษหลายน้ำรอเฮือนล่ะครับเฮ็ดเอา พอได้ใช้ เฮาบ่มีทุนหลายคือเพิ่น คอยเฮ็ดเป็นนี่ล่ะครับ โอ้ยหญ้าพี่น้องเอ้ยอยู่ไสละต้นมันบัดเนี่ย ฉีดยาคุมจังใดคุมอยู่ในกลางร่องบ่ได้คุมหม่องมันอยู่ <laughs> คือเป็นจังซี่ โอ้ ภูเขาสวยๆบ้านพ่อก็หญ้านี่มีแต่ภูเขาเด้ครับนะ นี่แปลงของหลานครับมันอยู่ ไกล ทางใหญ่นะครับทางดำนะ มันจะอยู่ไกลเขาแน่หน่อยแต่ของพ่อก็หญ้านี่อยู่ติดเขาเบิดเลยเด้ครับ แปลงมัน เป็นดินทรายนะครับอยู่หลอกเขาแต่ตรงนี้จะเป็นดินค่อนข้างเหนียวเหนียว แข็งๆเนี่ยครับตอนมาปลูกพ่อก็หญ้ามาปลูกไว้ก็เกิดงามๆซะมัน แต่ว่าหญ้าขึ้นบัดนี้โอ้ ของหลานนะครับเขาก็บ่ว่างเขามีธุรกิจของเขานะครับก็เลยบ่ได้นี้ พ่อก็หญ้ากับนี่แหละครับก็มาเฮ็ดให้จังซี่ล่ะคือเก่า แม่นเบิดได้ครับนะเอาเครื่องปลูกหลายๆนี่ครับ50-60ไร่ได้ครับพ่อก็หญ้าปลูกไว้แถวนั้น ปูนพุ่นจนฮอดพุ่นฝากต้นไม้หลายๆมันก็แม่นครับพุ่นจนฮอดเดินขาวๆพุ่นละ แม่นหมดนำมันนี่ แถวบ้านพ่อก็หญ้านี่ปลูกไร่ละ600นะครับปลูกรับจ้างปลูกมัน เฉพาะปลูกนะครับเอาถอนพันธุ์มา ให้ครับเอาปุ๋ยมาเหลือหันก็พ่อก็หญ้าจัดการในเบิดคนงานอิหยังก็อยู่นำพ่อก็หญ้าเบิดแหละ ไร่ละ600ปีนี้ปลูกมาแล้วประมาณจัก160-70 ไร่นี่แหละครับ กระเทิงรับจ้างแหน่ของเจ้าของแหน่แหละ ปลูกมา2 ปีนี่ คุ้มทุนแล้วครับอันที่ซื้อเครื่องปลูกมา 80,000 ตอนซื้อมัน 80,000 แล้วครับ2 ปีแล้ว คุ้มแล้วครับ ได้ทุนคืนเบิดแล้วค่าเครื่องปลูก ถามว่ามันดีบ่มันก็ดีตรงมันประหยัดเวลาแหละครับ แล้วผลผลิตมันออกมาเป็น จั่งใดจั่งซี้ติเพิ่นก็ถามอยู่เด้ครับว่า มันหัวมันดีบ่จั่งซี้ ก็ พ่อกอหญ้าเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับว่ามันเป็นจั่งใดมันก็ดีเด้อครับมันก็ได้อยู่ ก็เฉลี่ยอยู่บ่ขาดไร่ละ5 ตันเด้ครับก็แล้วแต่ผู้ดูแลเด้ ถ้าดูแลได้ดูแลดีแหน่หน่อยก็7-8 ตันคือกันล่ะครับกับคนปลูกเฮา แต่ว่าร่องมันนี่ของปกหญ้าสิอยู่ 1.20 เมตรนะครับนี่ ระยะร่องห่างมันนะ 1.20 เมตร แต่ว่าถ้าปลาให้มันเป็นจั่งซี้ก็ ตอบบ่ถือกันล่ะครับผลผลิตมันสิออกมาไร่ละจักตัน <laughs> แต่ว่าถ้ามันดูแลได้คือแปลงปลูกก่อนนะครับ อันนั้นบ้านพ่อกอหญ้าเอิ้นมันเดือน11นะครับนี่ที่ซุ่มสูงๆซุ่มนี่ อันนี้ก็จะได้ หลายอยู่ดอกครับ ก็บ่หลุด5 ตันละ คิดว่านะครับ เบิ่งจากต้นมันเพราะว่ามันเกิดค่อนข้างทุกต้นนะครับบ่ค่อยเสีย เกิดทุกต้นมันก็ เงาหนึ่งนะมันก็ดกอยู่เด้ครับที่พ่อกอหญ้าเคยถ่ายเบิ่งเนาะตอนนั้นพ่อกอหญ้าโกนมัน6 เดือนนะ แต่ว่าถ้ามันอยู่ฮอด7-8 เดือนคือพ่อกอหญ้าโกนมันก็ได้อยู่ไร่ละ6 ตัน7 ตันก็ได้อยู่ครับ5 ตันแต่เฉลี่ยส่วนมากสิอยู่แถว5 ตันนี่แหละครับ ต่อไร่เนาะเพราะว่า ปุ๋ยเคมีมันก็แพงแรงพี่น้องเราก็ใส่ได้บ่หลายครับถ้าแม่นว่าเคยใส่ไร่ละ รองพื้นไร่ละสอบ แล้วก็ไปใส่อีกรอบสองก็ไร่ละสอบ จั่งซี้ แต่ว่าปีนี้ปุ๋ยมันก็ลูกละ1,000 กว่าบาท มันก็บ่ค่อยไหวนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปลูก จัก100 ไร่นี่ก็หมายถึงปุ๋ย200 สอบแล้วครับก็คูณเบิ่งสอบละ1,000 กว่าบาทนะครับ ปุ๋ยนะ มันสิเบิดจักบาทมันก็เลยกลายเป็นบ่ไหวนะครับ พ่อกอหญ้าก็เลยหันมาใส่ พวก ขี้ไก่แกบจั่งซี้ล่ะครับ แหน่ สารปรับสภาพดินแหน่วัสดุปรับปรุงดินน่ะนะครับแล้วก็มาใส่พวก ยิปซัมอิหยังนี่ฉีด ดินแหน่ แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดเป็นหลักนะครับ ก็ลองเบิ่งปีนี้นะครับ เพราะว่าราคาปุ๋ยมันแพงแฮง เฮาไปบ่ไหวนะครับ ถ้าซื้อได้ใช้ได้มันก็กุ้มอยู่ดอกครับ แต่ว่าตอนสิเอาทุนมาลงเนี่ย มันหน่อยครับ มันบ่มีแหม คันสิเว้าตรงๆก็มันหลายเนาะ มันเป็นเงินหลายเติบ เฮาก็บ่มีหลายปานนั้นนะครับ แต่ถ้าเฮ็ดไปแล้วมันเป็นจั่งซี้ มันก็ ล่ะครับ พี่น้องก็คือว่าล่ะ แม้ว่ารองพื้นไร่ละสอบก็ซ่าง แต่ว่าเฮาดูแลช่วงต้นๆ ช่วง 1 ถึง 3 เดือนแรกนี่ครับ ถ้าเฮ็ดบ่ได้นี่ มันก็หมายถึง มันอยากไปทางบ่คุ้มค่านะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดได้ช่วง 3 เดือนแรก ดูแลรักษามันได้นี่ ช่วงหลังไปน่ะ มันก็บ่ค่อยนี่ดอกครับ มันก็สิ <coughs> เบาบางลงไป บ่มีหญ้ามีหยังก็ ในความคิดพ่อกอหญ้านี่ ถ้าบ่มีหญ้านี่ หมายถึง เหมือนกับว่าเฮาใส่ปุ๋ยไปนำไว้เด้ครับ อันนี้คิดซื่อๆ นะครับ ถ้ามันบ่มีหญ้ามาแย่งสารอาหารมันนี่ มันก็น่าจะโตกว่านี้นะครับ มันนะ แต่ของพ่อกอหญ้าเองน่ะ บ่ได้เป็นจั่งซี้นะครับ มันก็ค่อนข้างจะบ่เห็นหญ้าส่ำนี้นะครับ เพราะว่าพ่อกอหญ้าไปจัดการตอนมันยังน้อยนะครับ หญ้านะ แล้วก็ตอนมันใหญ่ก็มีอยู่ หม่องเป็นจั่งซี้ก็มีนะครับ หม่องที่มันลุ่มๆ น้ำขังแหน่ มันก็จะเป็นคือนี่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว ถ้าเฮาลงทุนไปแล้ว เฮาก็ต้องดูแลมันได้นะครับเนาะ เพื่อผลผลิตที่คุ้มค่าของเฮา บ่เสียทุนเปล่านะครับ มาคิดเฉลี่ยเบิ่งก็ค่าปุ๋ยก็ 1,000 กว่าบาทแล้ว ค่าปลูกก็ไร่ละ 600 ละ แล้วก็ค่าไถอีก เอา ไร่ละจักบาท เบิกหน้าพรวนมาปลูก มันก็เป็น 1,000 กว่าบาทคือกันล่ะครับนะ แล้วทีนี้ตอนค่าปุ๋ยกับนี่มันก็ตกไป 2,000 3,000 ละ ไร่หนึ่งนะครับ ไหนเจ้า แล้วก็สิมาฉีดยาคุมอีก บ่จักบาท ถ้าบ่ได้ฉีดยาคุมก็ประหยัดเงินลงอยู่ แต่ว่าต้องมาจัดการให้ไวกว่านี้นะครับ อันนี้คือหลานเขาก็บ่มีเวลานะครับ บ่ค่อยได้ลงมา เพราะว่าเขามีธุรกิจนะครับ ก็นี่แหละ เพื่อพ่อกอหญ้าสิได้โง่มาหา เขาไป หลานไปถามว่าอยากเฮ็ดนั่นนั่นนี่ ก็มันก็หล้าก็สายสวยแหละนะครับ เป็นจั่งซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นของพ่อกอหญ้าเองนั่งไห้ได้ครับนี่ถ้าปลูกแล้วเป็นอย่างนี้ <laughs> เพราะว่า มันเป็นรายได้หลัก ของพ่อกอหญ้าเองเลยนะครับ ที่เราปลูกมันจังซี่ รายได้หลัก ต่อปีของเรานะครับ เสริมไปแน่ก็คือรับจ้างแหละครับรถ หาน้ำรถแน่เกี่ยวข้าวรับจ้างแน่ ไถสวนรับจ้างจั่งซี้ล่ะครับ อันนั้นเป็นอาชีพเสริมนะครับ ที่จริง เราใช้รถใหญ่เข้าก็ได้นะครับแต่ว่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน มันก็สูงกว่านี้ราคาน้ำมันก็แพงนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมา ก็บ่ได้ต่างกันนะครับกับใช้รถอันนี้เฮ็ดนะ แล้วรถนี้มันเติมมันบ่หลายบาทเติม100 200จั่งซี้ มันก็ไถได้อยู่บักหลายๆครับมัน20 ไร่พู้นเดะ แต่ว่าถ้าพอกอหญ้าใช้รถใหญ่มัน ก็สำบายกว่านี้อยู่พี่น้องแต่ว่า เวลากลับรถกลับหยังน่ะถ้าหม้องหัวงานมันแคบนะครับมันจะเหยียบมันหลายนะ ก็เลย แปลงใดมันโล่งๆเราจั่งใช้รถใหญ่นะครับแปลงใดมันคับๆแคบๆแหน่ต้นไม้หลายแหน่เราก็ใช้รถนี้เอา ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ล่ะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ถ้ามักก็ให้กด ไลค์กดแชร์กดติดตามพอกอหญ้าไปนำแน่นะครับถ้าบ่มักก็เลื่อนข้ามไปโหลดก็ได้นะครับ อันนี้แบ่งปันประสบการณ์นะครับแล้วก็ ผู้ใดที่มีประสบการณ์ ว่าหญ้ามันหลายจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเอาคืนได้ก็ บอกกันนำนะครับ เราก็ศึกษาไปนำกันแหล้วครับพอก็อยากหาความรู้ไปนำ พอก็อยากหาก็มาตั้งหลักเฮ็ดมันคักๆนี่บ่ทันหลายปีนะครับบ่ทันฮอด10 ปี ที่ลงมือเฮ็ดคักแต่เก่าก็เฮ็ดแต่ไร่อ้อยแหล้วครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลุยอีกก่อนครับ ตัวสิแล้ว